ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่เป็นประเพณีทางภาคเหนือนะครับจะเป็นบายศรีสู่ขวัญ นา จาใจ โส
มานี่เลยมานี่แหละอยากมานี่แหละกลางตรงเนี้ยไม่มีใครกดมาเลย มาหลังมากลางเลย
อาจา จา
นี่เลย อันนี้หลังตรงนี้
โย
มันดึงภาพมาเลยดึง
อาจามังกาโล
รถจับตรงนี้เลย
ในวันนี้ก็เป็นวันนี้เขาจริง แต่งคัน ไม้ ออกคัน นับว่าได้หลาย ใส่มาลา บุพาดวงดอก ดอกลายสีนั้นใส ก่อนสอนสอดเอามา ควรจะนา กองกินใส่ตั้งในกลิ่นหอมหื่นรวมเรียกว่าขันมงคลเยินยอ ทา ดา วันตั้งหลายอันไกลกลาเจียนจากหากว่าควัน ตั้งหลายได้ลากจากกัน กา ไปที่อื่นไปจมจืนร้านกาของ ไกลจะไป ติดอยู่อันใด ออกจะไปติดอยู่บางกอกหรือในเวียงวาน เป็นวัน เทียนเตียงโอขอเชิญขวัญต้านเจ้าตั้งหลายจงรีบมาเร มา คือมาตั้งขวัญ ขวัญตาขวัญโลมาขวัญแก้ม ตั้งขวัญหลังขวัญแลขวัญ ตาแจ้งส่องใสดี ขวัญหูมีตังกูก็คือมาเตรียมมาแฟ อะไร ไม่อะไร อ๋อ
มาตั้งควันแข้งควันแขนควันมือเป็นไปอ้างดูสา อเตรียม ตั้ง วันตินนั้น ลายได้ย่ำใส่ดินและน้ำถูกต้องควันเอวและควันนะ ออกของมาอยู่เองกายา คือมาตั้งควันหัวเกีย สา ของเจ้าแม่นไป ที่ไหนนั้น ขอเชิญ ออกขึ้นมา กันควัน30ควันมาพร้อมแล้วกูกัน มือตือควันต้านเจ้าตั้งแต่นี้ไป ขอให้ต้านเจ้าตั้งหลายอยู่เจริญ ดี มัดมือเบื้อง บอกคือขวัญต้านเจ้าตั้งหลาย นี้ เพื่อมีความดีไว้เล่ากับ ตัว เพื่อพ้นจากตกโทษกังวลสิ่งเฮือ ลายมี เตจาริที่ยิ่งกว่าดาบสลีกันใจเฮือ ความสุขอันไปและอันโยเฮือ มีความสุขอยู่กับหมู่พ่อแม่พี่น้องญาติ ข้าจมจืนอยู่ สดี คือมีความสุขเหลือกว่าโจ เป็นขนาดมีความอยู่ตลาดต่อ ที่วังแด ใจยาตุหะวังชัยมังคา ลัง เป็นเสร็จพิธี ไปดูพวกมึงก็ได้
รูปเลย ที่นั่น
มีอย่างป้ายไหน
เอาเส้นไปนี่เลยอันนั้นคนละไป
อันคนละป้าย
อันนี้ใจเลยครับ
พอดีอันนี้ใจได้อยู่
ได้อยู่
ต่อไว้ต่อใหญ่
อันนี้ เกี่ยวกันอันนี้มีอยู่นี่ไง อันนี้ได้เลยเนาะอาจารย์วี
เดี๋ยวมันจะเอามาเชียร์ตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวเชียร์ตัว
ได้ไหมอันนี้มีเชียร์โตใช่เหรอ
ได้ของพระพุทธนะ
พระพุทธเนี่ย
อันนี้ของพ่อแม่
เดี๋ยวเก้าลูกเก้าลูกได้นะ
ของพระพุทธ
ใช้พระพุทธ
เดี๋ยวต่อ เสร็จ
แล้วเหรอ
เสร็จแล้วตอนนี้จะผูกข้อมือเนี่ย
เอาอะไรผูก
เอาได้เนี่ยเดี๋ยวต่อได้ไหม
ต่อได้ครับ
ไม่เป็นไร
เอา
ตัดตอนต้นอ่ะ
เอาคนดีกว่า
เอาตอนต้นอ่ะ
ขาเจ้าหน้าจังหวัด
ไว้ยาวอยู่ยาวอยู่
เก้าลูกไปเลย
ผมเบื่อไว้แล้วล่ะ
จุฬา
ท่านลุกเลย เดี๋ยว ตัดเยอะไหม
ดึงได้ป่ะ
ไม่ได้ดึงให้ ท่านดึงได้อ่ะ
ดึงได้ป่ะ
ดึงไม่ได้บอกผมดึงเป็น
ไปไหนวะสายใหญ่
โอ้
ไม่ต้องเข้าความไม่ได้
ไม่ต้อง
รอบเดียวพอแล้ว
ทำอะไรข้าไปข้าชาวบ้าน บวชกี่ปี นี่
ทุกคนเลยไหม
อาการ
ทุกคน ตอนนี้อยู่
ผูกไว้บ้านไม่ต้องไป
เ
เราผูกนอกบ้านไม่ต้องรอดเรา
เนี่ย รอบเดียวนะรอบเดียว
อ๋อว่า
ของเฮียสองรอบนะ ของเฮียสองรอบนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้เจอกันนาน
เนี่ยแกจะพูดสวนคาถาจะได้ไม่ขัด ของแกจะได้หลุดง่าย จะได้หลุดง่าย
บอกว่า เราต้องมีวิธีการแก้ ผูกแล้วมีวิธีการแก้
ใช่
โอ้พระนักเรียนโยนตัว
ทีหลังเราต้องเรียนสูตรนะ เราไปเนี่ยเราไปนั่งกันโน้นเราต้องเรียนสูตร
อาจารย์สุรินทร์นะมาเลยป่ะเพราะว่าไปหาอาจารย์สุรินทร์เพราะเลิกมันฝากของมาให้
อย่าให้พี่ระพีเรียนแบบนะ
ผมยังมองหาพ่อหน่อยไม่เห็นมา
ไปหลายรอบ ไปหลายที่ ไว้ที่นี่หมดเลย
แล้วลูกเรียนอยู่
ไปหลายที่
เราขาย
อ่ะ
ก็ใช่
เราก็นั่งตรงนี้
เป็นหลัง
พระจะอยู่ตรงนี้แต่ผู้หญิงนั่งข้างหลังเลย นะ เขามารอ เสร็จแล้วเดี๋ยวผูกเข้าไปเข้ามา แล้วหมดแล้วผูกเสร็จแล้ว อันเดียวพอ
มือรับพรมือรับพรก่อนมือบอลไม่รับ ไหนมือถึงจะรับพรได้ ข้อมือบอลยังไม่รับ
ของเมียต้องผูกข้อเท้าเลย ไป
ไม่เคยเห็นเลยนะ
แล้วก็ไป มาพดเสร็จแล้วออกไปเลย
ครับผม
คน
เราไล่เลยไล่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
หลายรอบเลย
จานมองผมนิดนึงจาน
มา
จานมองผมหน่อยจาน โอ้ เดี๋ยวไม่หล่อ
กูแค่เริ่มอยู่ท่านน้องกี่รอบ
คนนี้ไม่ดื้อรอบเดียวอยู่
ไม่ต้อง10 รอบ
นี่ ฮึกแล้ว
ผูกไว้นะ
ฮะมีกำลังใจเหรอ
ไอ้ที่ผูกไว้นี่ไม่ใช่อะไรหรอกรู้ไหม กลัวขวัญเนี่ยไปตามเด็กเมื่อคืน ผูกไว้บอกให้กลับบ้านกลับช่อง
เฮีย
กลับมาเลย
เฮีย
ฮะ
พี่ตนงเกิดเป็นไกลมาตัดไปแล้ว
เฮ้ยจะลงหลายชั้นเลยด้วย
พี่ธนงผูกเนี่ยไม่พอครอบในบ้าน
ถ่ายได้กี่นาทีถ่ายได้กี่นาที
ไปขังไว้เลย
3-4 ชั่วโมงก็ได้
ยาวเลยเหรอ แบตดีดิ
ผมไลฟ์สด
ไอ้วัวไอ้ควายไอ้ม้า
คนนี้ต้องผูกเยอะๆหลายคนนี้มันเมื่อคืนมันหลุดตั้งแต่เมื่อคืน มันหลุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ต้องถอนก่อนค่อยผูกไหม
เสือขึ้นดีเนาะเสือขาวนะงามเนาะ
โอ้หลายรอบจริง
สุดยอดสุดยอด
เอาจริงเอาจริง
พงหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
เอามีเพื่อนๆชมทั่วโลกแล้วเนี่ย
เพื่อนชมทั่วโลกแล้ว
เนี่ย
ธัมโมธัมมังละหังสังโฆสังฆัง
นี่ตอนนี้ภรรยาก็ชมอยู่ อย่านอกอย่านอกอย่านอก ภรรยาติดตามเฟซตลอด
มีคนเดียวแม่งที่มีเมียเป็นกระเทยได้ มีคนเดียวนะที่มีความสามารถที่มีเมียในห้องได้
เดียวกันเดียวกัน
ไม่มีว่ะ
ผมรักกันตั้งแต่ม.6
ดีเต้นดี
แค่ระลึกถึงความหลัง
ดีเต้นเดียวกัน
แค่รักกันตั้งแต่โม
เอา
ได้เลยต่อ
ได้เลยได้
แต่ตอนนี้เธอสวยจริงนะ
ต่อหลังได้เลยนะว่า
หล่อนน้อย
เพราะว่าของเดี๋ยวไปนั่งสบายสบาย เอาเมียหลักแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับ
ได้กี่รอบ
นะเมียไม่มาเหรอ
เมียเหรอ
ไว้นานๆเยอะ
ผมอยู่น้อย ผมเอาแค่
อันนี้กาแฟโสมเขาบอกเลิกกาแฟแล้ว
คือสมาธิ
อันนี้กาแฟโสม
เอาละกินแล้วดีใช่ไหม
พันตี
เดี๋ยวไป
ที่ว่าง
วันละ
สายสิญจน์นี่ผ่านการเอากินเยอะ
โอ้แพ้ไม่ได้
ไม่ได้เลยว่ากิน
เรื่องแบบนี้เราแพ้
โอ้ยอมได้แต่เรื่องอย่างนี้ยอมไม่ได้เลย ผู้ใหญ่บ้านนี่เป็น
ธัมโมธัมมังละหังสังโฆสังฆัง
เดี๋ยวให้เขา บอก พระมา
มัน20,000นะเขาบอกว่า20,000
เริ่มเลย40,000ที่เก็บแบ่งให้
ซื้อมา700
ลอง20กว่ายูโร หรือว่า700
พอกับแพ้ครับแล้วก็ปีเดียว
เยอะเลย
นะผูกไว้ ผูกเป็นมือหลักเลยมั้ง
ธรรมชาติ อยู่ที่นู่นอ่ะนี่ ลพบุรีอ่ะ
โอมพุทโธ
แก้ว นี่ ก็
โอมพุทโธพุทธังกันนะธัมโมธัมมังกันนะสังโฆสังฆกันนะอายุวันโนสุขังพระลัง
เนี่ย สายสิญจน์นะ สายสิญจน์สมัยนี้สมัยก่อนเหมือนกันนะ สายสิญจน์สมัยนี้ต้องใช้มีตัด ได้ดึงเพราะว่าได้ดิบ
พุทโธมังคล
แท้ๆ แล้วมัดตาสังนะไม่ต้องกลัวเลย ยิ่งเปียกน้ำยิ่งเหนียว
โอวราตกินโยนุตโร
แต่แห้งเปื่อย
สัพพะโยกาธนันตเลโอมพุทโธพุทธังรัสสาธัมโมธัมมังรัสสาสังโฆ
โอ้ยอิติปิโสภควา
โอมพุทโธพุทธังละหังธัมโมธัมมังละหังสังโฆสังฆังละหังโอมพุทโธพุทธังกันนะธัมโมธัมมังกันนะสังโฆสังฆัง
เนี่ยเคยจับได้สินด้วยเหรอ ติดใจนั่งเมื่อยมากเลย คอยส่งให้เขา แล้วก็ท่องไปท่องคาถา มาก มาก เดี๋ยวยัง
พุทโธมังคลสัมพุทโธสัมโมพุทธังมังคลสัม
มงคลมงคล
เรียกเขาหันหน้ามานิดนึงเรียกเขาให้หันหน้ามานิดนึง
โธวราตกินโยนุตโรสัพพะมังคลังธรรมาสัพพะเมตตาธนันตเลโอมพุทโธพุทธังรัสสาธัมโมธัมมังรัสสาสังโฆสังโฆ
มันอยู่ตรงนี้ไง
ธัมมังละหัง
ข้างหน้าเนี่ย
ธัมโมธัมมังละหังสังโฆสังฆังละหังโอมพุทโธพุทธัง
ไม่รู้จะ โทรหาแต่นัด 10:30 นะแต่ไม่รู้
ไปเก็บไว้ใน
นั่นเดี๋ยวพระก็สวดมนต์ โต๊ะลงเลย
ถ้าไปที่คลิปนะครับ คลิปไลน์ ที่คลิปไลน์
เดี๋ยวไปมาแม่ไปไหน
พุทโธมังคลสัมพุทโธสัมโม
อ๋อ
ธัมโม
ก็จะได้จัดที่
เวลา
บอกตู้จีนลงเลย
โอ้
สองอันพอไหมอีกอันไหม รอพระ
ยกมือยกมือ
ธัมโมธัมมังละหัง
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
สำรองแล้วตัวผมไม่ตั้งไว้นะแต่พี่ไม่ต้องตั้ง
โอเค
เด่นกันหรือเปล่า
พระสอง
ร่มลบบุรี ครับโอ้
พุทโธมังคลสัมพุทโธ
สองตัวตั้งสำรองไว้